ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยที่เป็นเลิศด้านนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เป็นคลังความรู้ และเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในการผลิตบัณฑิต และการพัฒนาท้องถิ่นในเขตภูมิศาสตร์ภาคกลาง พันธกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พัฒนาท้องถิ่นด้วยการบูรณาการการวิจัย ภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม และเทคโนโลยี ผลิตและเสริมสร้างความเข้มแข็งของวิชาชีพครู ผลิตบัณฑิตที่มีอัตลักษณ์ มีคุณภาพ มีสมรรถนะ และจัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือตามพันธกิจ ส่งเสริม รักษา สืบสาน ต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บริหารจัดการมหาวิทยาลัยให้มีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้ความสำคัญกับคุณภาพบัณฑิต จึงกำหนดอัตลักษณ์ของการพัฒนานักศึกษาดังนี้ ม มืออาชีพ มีทักษะความรู้และไปปฏิบัติงานได้อย่างมืออาชีพ ร รักท้องถิ่น มีความรักภูมิใจในท้องถิ่นของตน ใช้ศาสตร์และทักษะในการพัฒนาท้องถิ่น ท ทันสมัย มีทักษะและความรู้ที่ทันสมัย โดยเน้นที่ทักษะทางภาษาอังกฤษ และทักษะด้านเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการปฏิบัติงาน
ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาน อธิการบดี รองอธิการบดีประกอบด้วย รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการ อาจารย์ดรบุญยนุชเฉวียงหงส์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธาสินีสิริโภคาภิรมย์รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิจัย อาจารย์ดรสมชายวัชระปัญญาวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรพจน์จุลสวัสดิ์ คณบดีประกอบด้วย คณบดีคณะครุศาสตร์ อาจารย์ดรพัสยกรเหลาสวัสดิกุล คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมยุรีรัตนเสริมพงศ์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อาจารย์ดรสัตพลมุ่งคำกลาง คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ รองศาสตราจารย์ดรรัชดาพรอมรชีวิน คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม รองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรี ดรชูชาติพยอม ผู้อำนวยการประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยพลกลิ่นจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม อาจารย์นฤทธิ์ประจงแต่ง ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรุณีเจริญทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี นางสาวสุภารัตน์สินสุวรรณ ผู้ช่วยอธิการบดีประกอบด้วย อาจารย์ดรธัญนิชาทองอยู่ อาจารย์ดรภาสกรรอดแผลง อาจารย์ดรทศพรพีสระ เดิม สำนักงานอธิการบดีมีการแบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น 5 กองประกอบด้วย 1. กองกลาง บริหารงานโดย นางสาววันเพ็ญเต๊ขันหมาก ผู้อำนวยการ 2. กองนโยบายและแผน บริหารงานโดย นางสาวสิริการปานประเสริฐสกุล ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการ 3. กองบริการการศึกษา บริหารงานโดย นางศรีไพรวงวาน ผู้อำนวยการ 4. กองพัฒนานักศึกษา บริหารงานโดย นางสุภศรยินดีสุข ผู้อำนวยการ 5. กองคลัง บริหารงานโดย นางสาวจตุพรพุ่มโพงาม ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการ ต่อมาสำนักงานอธิการบดีมีการแบ่งส่วนราชการภายใน เพื่อให้การบริหารงานเกิดประสิทธิภาพ ตามประกาศการแบ่งส่วนราชการภายใน มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2568 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นหน่วยงานกลางของมหาวิทยาลัยที่สำคัญ คือการทำหน้าที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนทุกพันธกิจของมหาวิทยาลัย เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช 2547 โดยกำหนดแนวทางขับเคลื่อนการบริหารงานของสำนักงานอธิการบดี ดังนี้ พันธกิจ 1. อำนวยการสนับสนุนงานบริการ 2. ประสานนโยบายสู่การปฏิบัติ 3. บริการและสนับสนุนงานวิชาการ 4. จัดบริการสวัสดิการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักศึกษา 5. บริหารจัดการด้านการเงินบัญชีและพัสดุ ปรัชญา บริหารจัดการดี บริการเด่น เน้นงานสร้างสรรค์ ปณิธาน มุ่งมั่น สนับสนุนการดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ด้วยหลักการบริหารจัดการที่ดี เพื่อนำไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งการสร้างสรรค์ วิสัยทัศน์นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ และสนับสนุนการปฏิบัติงานตามพันธกิจอย่างมีคุณภาพ สำนักงานอธิการบดีมีการแบ่งส่วนราชการภายใน เพื่อให้การบริหารงานเกิดประสิทธิภาพ แบ่งเป็น 4 กอง ได้แก่ 1. กองกลาง 2. กองนโยบายและแผน 3. กองบริการการศึกษา 4. กองพัฒนานักศึกษา บริหารงานโดย นางสาวสุภารัตน์ สินสุวรรณ ผู้อำนวยการ และมีการบริหารงานระดับกอง ตามประกาศการแบ่งส่วนราชการภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ.
2568 กองกลางสำนักงานอธิการบดี บริหารงานโดย นางสาววันเพ็ญเต๊ะขันหมาก ผู้อำนวยการ โดยมี 7 หน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจของกองกลาง ได้แก่ 1. งานบริหารทั่วไป 2. งานสื่อสารองค์กร 3. งานอาคารสถานที่และบริการ 4. งานยานพาหนะ 5. งานคลังและพัสดุ 6. งานบริหารงานบุคคล 7. งานวินัยและนิติการ กองนโยบายและแผนสำนักงานอธิการบดี บริหารงานโดย นางสาวสิริการ ปานประเสริฐสกุล ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการ โดยมี 3 หน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจ ได้แก่ 1. งานบริหารทั่วไป 2. งานวางแผนและงบประมาณ 3. งานมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา กองบริการการศึกษาสำนักงานอธิการบดี บริหารงานโดย นางศรีไพรวงวาน ตำแหน่งผู้อำนวยการ โดยมี 3 หน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจ ได้แก่ งานบริหารทั่วไป งานทะเบียนและประมวลผลการศึกษา งานหลักสูตรส่งเสริมวิชาการและบัณฑิตศึกษา กองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดี บริหารงานโดย นางสุภศรยินดีสุข ตำแหน่งผู้อำนวยการ โดยมี 3 หน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจ ได้แก่ งานบริหารทั่วไป งานกิจกรรมนักศึกษา งานบริการและสวัสดิการ ผลงานที่โดดเด่น พัฒนาด้านภูมิทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยให้มีความร่มรื่น สวยงาม นอกจากนี้ยังได้ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานยกระดับสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว เป็นศูนย์กลางของข้อมูลข่าวสาร โดยทีมงานได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาและผลิตผลงาน ให้มีความทันสมัย สนับสนุนการสื่อสารองค์กรและกิจกรรมสังคม โดยมีการเผยแพร่ข่าวสาร ผ่านสื่อทุกประเภท เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและตอบโจทย์ความต้องการด้านการรับรู้ข่าวสาร จัดโครงการส่งเสริมการนำศาสตร์พระราชาไปใช้ในการดำรงชีวิตให้กับนักศึกษา จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาชุมชนด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม คิดค้นและออกแบบระบบประเมินผลตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการประจำปี มาใช้ในการรายงานผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามเกณฑ์ EdPEx สอดรับกับมาตรฐานหลักสูตรตามเกณฑ์ AUNQA ให้ความรู้และพัฒนาคุณภาพบุคลากร ในการปฏิบัติงานให้มีคุณธรรมและความโปร่งใส จากภารกิจที่หลากหลายของทุกกอง ภายใต้สำนักงานอธิการบดี เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนพันธกิจของมหาวิทยาลัย ให้เป็นไปตามเป้าหมาย ตอบสนองนโยบายพลิกโฉมมหาวิทยาลัย และภารกิจการเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่ม 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มุ่งมั่น สนับสนุน ส่งเสริม การบริหารจัดการ ดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย และพัฒนาระบบเทคโนโลยี สู่การบริการที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เราพร้อมที่จะก้าวเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นเลิศ ด้านนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยความภาคภูมิใจ